สามตัว ประมาณนี้นะ แล้วต่อไปนะเรามาพูดถึงรัฐบาลใครยังไม่เห็นตัวเด่นเงินล้านมั่ง ใครเห็นแล้วเดี๋ยวจะเท้าความนิดหนึ่งว่า ตัวเด่นของอาจารย์ นะมันจะสัมผัสกับใบฟ้าเดี๋ยวจะได้เทียบนะใครยัง ไม่เห็นหรือใครเห็นแล้วนะครับว่าตัวเด่นตัวไหนพิมพ์มาให้ดูหน่อย ตัวเด่นรัฐบาล เข้ามาสิบเอ็ดงวดนะครับงวดนี้น่าจะเป็นงวดที่สิบสองในเลขวิ่งเงินล้าน เมื่อกี้มาล่าง นะ ช่วงนั้นงวดก่อนมันสิบงวดเนาะมันสิบงวดมันมาบนแปดงวดมาล่างสองงวด แล้วเมื่อกี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดมาล่างก็แสดงว่าล่างมาสามงวดนะพี่น้อง ในงวดนี้เป็นงวดที่สิบสองนะครับอ่างวดนี้เป็นงวดที่สิบสอง นะมารู้ตัวเด่นบนหรือตัวเด่นล่างจะมาแสดงว่าหลายๆคนติดตามเห็น เด่นห้าในหกนะครับคือถูกต้อง นะ วิ่งเอาเด้อพี่น้องคันมันมาเงี้ยวๆสิบ่บ่ผ่าน งวดที่แล้วน้องอาจารย์ให้ศูนย์และหนึ่งหนึ่งมาล่างนะครับ จากมันมาบนอยู่มาบนอยู่แปดงวดไหม งวดนี้นะครับห้าและหกเดี๋ยวจะจะได้ดูว่า ห้าเป็นบนหรือเป็นล่าง หรือหกเป็นบนเป็นล่างมันจะอยู่ที่ใบฟ้าอ่ะทุกคนพิมพ์ใบฟ้ารัฐบาลเห็นแต่ตัวเด่นเด่นเด่นโอเคแสดงว่าทุกคนติดตาม เสียงหมูก็ห้องนะ ยังไม่เห็นค่ะ ยังค่อยเห็นจังได ติดตามในแม่หน้าเพจเฟซมันสิเห็นตัว เออแต่ว่าในกลุ่มอาจารย์ยังไม่ได้ลงนะครับ นี่กลุ่มใบฟ้าแต่ว่าไลฟ์สดเสร็จแล้วก็จะได้ไปเห็นอันนี้ถ้าใครแชร์ลงกลุ่มอาจจะลบเนี่ย เพราะฉะนั้นแคปไว้ปลอดภัยที่สุดเด้อ เพราะว่า มันเพิ่งจะ ห้าหกวันเองนะครับ ในระบบเขาน่าจะเปิด อยู่ประมาณวันที่สิบ นะวันที่สิบเขาจะเปิดรับนะ เดี๋ยวมันเสียอ่านก่อน นะเพื่อนนั้นก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะฟังจากปากเอา นะอ่ะ ใบฟ้าพารวยนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหก นะครับชื่อกลุ่มของอาจารย์อยู่ใต้ใบฟ้านะครับก็คือกลุ่มหวยใบฟ้าออกกรกาฬสินธุ์ นะครับเด่นห้าเด่นหก ก็มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง ชอบทุกหางนะครับห้ามีห้าหางหกมี หกหางนะครับห้าก็คือบน หกคือล่างเด้อพี่น้องแต่อาจารย์ก็ให้ความสำคัญเท่ากัน บนกับล่างมีความเป็นไปได้หมดนะบนก็ให้หนักบนกันล่างล่างก็ให้หนักล่างกันบน วิธีเล่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้นะลอตเตอรี่เนี่ยมันก็เป็นล่างแล้วเราไม่ต้องไปเล่นล่างแล้วก็ไปเล่นบนเลยเพราะล่างเราซื้อไว้แล้วก็คือลอตเตอรี่ ทำแบบนี้นะครับอาจารย์จะใช้วิธีทำแบบนี้ นะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ตามเลขท้ายที่อาจารย์ให้ในชุดสามตัว หลักห้าเน้นไปอยู่สองหางหลักหกเน้นไปอยู่ สองหางนะครับตามเลขท้ายเลขสามตัว นะครับอันนี้คือ รัฐบาลหวยใบฟ้าประจำงวดวันที่สิบหกกันยายน นะครับมันสีเฮงสีปังไซ วันเกิดไหมนะครับเพราะครบรอบวันเกิดในวันที่สิบสองเด้อพี่น้อง เอ่ออาจารย์ เดี๋ยวจะซื้ออายุอาจารย์ก็มาในตัวเด่น นะอายุของอาจารย์อยู่ในตัวเด่นนั่นแหละ ตัวเด่นห้ากับหกนะครบรอบห้าสิบหกปีนะครับเกิดวันที่สิบสองกันยาปีหนึ่งศูนย์ ก็ มาถึงสองตัว ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งประมาณนี้ มักนี่พี่น้องมักแห้ง ทุกหางเลยในชุดนี้ไหม นะเราไปทำบุญใหญ่มาแล้ววันนี้ทำถนนแล้วมา สร้างศาลาแล้วนะ ได้กระเป๋านะทำบุญแล้วนะรับรองนะว่ามันจะเฮงจะปังด้วยกันไหมนะครับในวัน ในเดือนเกิดเนี้ยนะทุกคน ครับนะครับนะมาก่อยล่องล่องออกไปหา นะครับเราทำบุญใหญ่ๆร่วมกันน่าจะมีโชคใหญ่ๆอยู่เนาะ นะประมาณนี้แหละนะมักบ่ล่ะ <laughs> เออ มักกะล่องเด้อ ห้ามแชร์ลงกลุ่มแล้วล่ะคันแชร์ลงกลุ่มแล้วบ่เห็นเนี่ยบัด ไปหา นั่นก่อนเนี่ย ชอบเนาะ อาจารย์คะอะไร อีกครั้งหนึ่งโอ้ยเบิ่งซ้ำแล้วเจ้าจะแช่เป็นหน้าเฟซของเจ้าละ จะไปเห็น นะมารอดูในกลุ่ม ขึ้นซ้ำดูบริมันบ่แม่นแนวดีเด้พี่น้องนะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวก็สิสิ้นสุดกันไล่เลยแม่นี่ <laughs> เอาประมาณนี้เด้อนะ ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวฟ้าฝนกำลังจะมาขอให้ทุกคนโชคดีเด้อร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง แสดงว่าโชคลาภตัวบ่มีนะเห็นนี่ยังจะคอยอีกรอบคอยอีกรอบอยู่ ของดีมีน้อยนะครับประมาณนี้นะ โชคดีนะครับ <laughs> ร่ำร่ำรวยๆ นะ ดูทันก็ทัน แค่ไปแม้ไปขอเบิ้งนะ อ่ะโชคดีนะครับโชคดีสวัสดีครับ